สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของรายการทีเด็ดเพชรบ้านนาสาระบันเทิงผ่านทางช่อง YouTube Channel นะครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับพบกับทีเด็ดเพชรบ้านนาก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวงการเพลงลูกทุ่งมาฝากท่านผู้ชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับและคนข้างๆผมนี่ไม่ใช่ใครครับวันนี้อยู่กับอาจารย์แหลมทองบัวไทยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับมาพบกับอาจารย์แหลมทองบัวไทยมาพบกับอาจารย์ของผมก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังคอเพลงลูกทุ่งเช่นเคยนะครับหลังจากที่เรารับทราบประวัติต่างๆอะไรมากมายมา ครบถ้วนแล้วตอนนี้เราจะมาเจาะลงลึกนะครับในส่วนของการเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานนะครับนอกเหนือจากความสามารถในการร้องเพลงแต่งเพลงนะฮะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งบทบาทณปัจจุบันนั้นนี่คือการเรียบเรียงเสียงประสานนะครับว่าเราจะมาเจาะลึกกันเพลงแรกที่เป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานนะครับในนามแหลมทองบัวไทยคือเพลงอะไรมาเจาะใจเจาะลึกกับอาจารย์แหลมทองบัวไทยครับ
ครับ ก็เพลงแรกนี่ คือนักร้องคนนี้เขาก็โด่งดังมาแล้วอ่ะ
ครับ
แต่อุทัย ศรีสุวรรณเนี่ยเขามาเปลี่ยนชื่อเป็นสันติพิกุลเงิน
อ๋อ ถ้าสันติพิกุลเงินนี่ชื่อใหม่แต่ชื่อชื่อแรกเขาชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อใหม่ พรสวรรค์ลูกพรหม
อ๋อพรสวรรค์ลูกพรหมเปลี่ยนมาเป็นสันติพิกุลเงินอ๋อ
เออ พิกุลเงิน เพลงแรกก็คือเพลงนั้นก็คือเพลงหนุ่มนานอนหนาว เนี่ยเนี่ยผมจำชื่อเพลง
นี่คือเพลงแรกเลยที่
เพลงแรกเลย
อาจารย์ฝากฝีไม้ลายมือในการเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานอืม
อ่า ผมก็จะมีไอ้ติ๊งหน่องอ่ะผมซื้อ
ครับ
เนี่ยเหมือนเหมือนลูกระนาดแล้วผมก็ซื้อมาแล้วผมก็ตีในเพลงนี้ด้วยนะ
อ๋อในเพลงนี้มีครับ
อ่าแต่แต่ไม่ไม่ดังอย่างว่าไม่ไม่ไม่ดัง
ไม่ดังแต่ว่าถือว่าเป็นเพลงครูเพลงแรกที่
ใช่ใช่
เราเปลี่ยนฐานะบทบาทจากเป็นนักร้องมาเป็นนักเรียบเรียงเสียงประสานเพลงนี้ปีพศไหนครับ
ครับ ก็ประมาณยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนะมันนานละผมจำอ่า
ยี่สิบยี่ประมาณพศยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ
อ่าอ่าประมาณนี้
อ๋อก็ถือว่าแล้วไอ้พื้นฐานของความเป็นนักดนตรีเนี่ยเราเราได้มีโอกาสได้เรียนได้อะไรไหมครับ
ไม่ได้เรียน
เอาก่อนบทบาทบทบาทก่อนหน้านั้นเราเป็นศิลปินนักร้องแล้วเราไปเอาวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องดนตรีมาจากไหนครับ
อ่า ก็ดูเขาเนอะผมเป็นคนตั้งไอ้ออร์แกนนะมาก่อนเขาเรียกออร์แกน
ครับ
ตั้งแล้วก็ลองเล่นลองอะไรแล้วผมก็ไปซื้อเมโลเดียนที่เด็กเป่านักเรียนเป่าอ่ะ
หมายถึงการตั้งออร์แกนนี่ตั้งให้ใครครับ
อ่า อ่าเขาตั้งให้นักดนตรีตัวจริงเขาเล่น
อ๋อหมายถึงว่าเราเป็นเด็กขนของ
อ่าเป็นขนของพอพอขนของไปตั้งแล้วผมก็เช็ดเช็ดเช็ดเสร็จแล้วผมก็ลองเสียง
อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อนั่นคือเราได้สัมผัสตรงนั้นเองอืม
อ่า อ่านะสัมผัสตรงนั้นนะไอ้เจ้าของก็บอกพอแล้วกูให้มึงตั้งอย่างเดียว
อ๋อเด็กของเขาเสีย
<laughs> เออ
อ๋อนั่นคือเราเราเป็นเด็กยกของให้นักดนตรีตัวจริงเขา
ใช่
อ๋อสมัยก่อนที่เราอยู่วงดนตรีแล้วเราแล้วเราไปเรียนหัดยังไงหรือใครหัดให้เรายังไงครับ
ใช่ ก็ผม พื้นฐานก็คือเป็นดนตรีไทยเดิมมาก่อนอยู่ที่อยู่บ้านนอก
อ๋อ อ๋ออ๋อเรามีพื้นฐานดนตรีไทยเดิม
อืมแล้วมันก็เออมันเรียงเรียงเหมือนกัน
อ๋อคือริมริมคีย์บอร์ดริมกับริมไอ้ที่โน้ตโดเรมีฟาซอลอะไรเนี่ยก็เหมือนกันอ๋อ
อ่าแล้ว อ่าอ่า อ่า ใช่ มันเหมือนกันแต่ว่าดนตรีไทยเดิมเนี่ยจะไม่มี flat sharp
อ๋อครับ
แต่ดนตรีไทยสากลเนี่ยมันมี flat sharp มันมีตัวดำ
อ๋อมีมันมีครึ่งมีครึ่งมีอะไรอ๋อ
มีครึ่งเสียงอะไรใดคือนักดนตรีไอ้ดนตรีฝรั่งเนี่ย
ครับ
มันสามารถจะเลียนเสียงมนุษย์ได้ ทุกเสียง แต่ดนตรี
อ๋อ ตรงดนตรีไทยต้องตรงเป๊ะ
ไทยเดิมนี่
ต้องตรงเลย
คุณทีเดชฟังลิเกบางลงร้องไอ้ไอ้ลิเกร้องไปเสียงไอ้นั่นร้องไปเสียงมันไม่ตรงกัน
อืมอืมเพราะว่ามันมันบังคับไม่ได้อืม
อ่า แต่ก็ต้องเขาก็ฝรั่งก็ยอมรับนะว่าดนตรีของเรา
อ๋อ
ก็โอเค
นี่คือจุดเริ่มต้นเรามีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วเราก็ได้มาอยู่วงดนตรีเราก็มีความใกล้ชิดกับนักดนตรีเราก็มีหน้าที่รับขันอาสาเนี่ยเช็ดเครื่องดนตรีมีโอกาสได้ขึ้นไปได้รูปได้คำนี่เราก็ภูมิใจแล้วอืม
ครับ อ่า อ่า ใช่
แล้วเราไปเป็นโน้ตหรือว่าเป็นโน้ตหรือว่าเราเป็นอะไรยังไงครับมันถึงได้พัฒนาการมาถึงขั้น
ก็ ตอนแรกเลยเราก็ใช้ความจำเอา
ครับ
จำว่าเพลงนี้มันเล่นยังไงยังไง
อืม
เพลงครูของผมก็เพลงโปรดเถิดดวงใจ
เอาเพลงแรกเลยใช่ไหม
อ่าแต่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 ผมก็เล่นอยู่แค่นั้นอ่ะ
อ๋อ
มันมีตัวดำอยู่ผมก็เล่นคีย์ดำโอ้มันเล่นตัวดำนี่ตัวไหนเพี้ยนเราก็ไม่เล่นนี่เราก็
เอาแล้วเราไปใช้เราไปเอาเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าเราลงทุนแล้วเป็นคีย์คีย์บอร์ดหรือว่าออร์แกนเครื่องแรกนี่เราเราลงทุนซื้อเองใช่ไหมครับ
ใช่แต่คือตอนนั้นกับผมก็ซื้อไอ้ที่ว่าไปอะเมเรียนอ่ะ
อ๋อไอ เมโลเดียนอ๋อนี่ตัวแรกเราเลยอืม
อ่า อ่าเวลารถจะออกจากเล่นดนตรีผมก็เล่นเล่น
อืม
ไอ้ พวกก็บอก เฮ้ยจะจะนอนมาเล่นทำไมหนูหูต้องหูระวังมาก
อ๋อ อ๋อเรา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 ซื้อมาเราก็อยากอยากจะซ้อมฝีมือแต่ว่า
อ่า
เวลาโอกาสเราไม่มีแล้วก็มีแค่บนรถน่ะเวลาเดินสายอืมนั่นคือแรงบันดาลใจแล้วมี
อ่าใช่บรถอ่า อ่า
เราซ้อมอยู่นานหลายปีไหมกว่าจะมีผลงาน arrange เพลงแรกเรียบเรียงเสียงประสานเพลงของสันติ
นานมากนานนาน
กี่ปีครับ
โอ้โหหลายปีเลยทีเดียว ผมก็ไปกับเพื่อนเขาก็ซื้อหนังสือมาให้ดูอะไรดูดูนี่เขาเล่นงี้ตัวนี้อย่างงี้เงี้ยผมก็เล่น
อ่า ครับ
ทีนี้มันมีนักดนตรีเขา เขาลาออกไง
อืม
ไปเดินสายนี่เขาลาออกอ่ะเอ้า
ครับ
<coughs> เราก็เล่นแทนเลย
อืม
พอเล่นตอนแรกๆก็มึน
เอาเราเราเล่นได้
ก็เล่นไม่ได้หรอกคือเล่นได้ทะโลได้
อ๋อ
แล้วจำได้อ่ะใช่ไหมเพราะเพลงเขาเล่นทุกวันทุกวันเราจำได้
อ๋อ อ๋อเราเราก็จำได้
เราก็เล่นไปงั้นแล้วตอนนี้เวลาจับคอร์ดจับไม่ได้
อ๋อ
ไอ้มือกีตาร์มือเบสเขาก็มองมึงจะเล่นกัดจะกูเราก็ไม่เข้าใจกัดกัดยังไงอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อ ช่วงโซโล่เราก็ไปแย่งเขาโซโล่เลยประมาณเนี้ยนะอืม
อ่าก็เขาให้โซโล่เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ดโซโล่อยู่แล้วไง
อืม อ๋อครับ
อ่า
เนี่ยเราก็อยู่วงการเนี่ยคือเป็นตัวแทนของนักดนตรีแล้วเราก็เรียนก็เรียกว่าครูพักรักจำเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อ่า
แล้วกี่ปีจนจะมีคนเห็นผลงานในห้างอุทัยศรีสุวรรณใช่ไหม
ใช่
เห็นฝีมือเราเอ้ยมาเรียบเรียงทำดนตรีให้สันติพิกุลเงินหรือว่าพรสวรรค์หน่อยที่เนี่ยเขาเขาเห็นเราตรงไหนเขาถึงได้มั่นใจเราขนาดนั้น
ก็เขาเห็นเราไปเล่นสวนอาหาร
อืม
เขาก็บอกอ่ะให้เพลงละห้าสิบบาท
อ๋ออะไรเพลงละห้าสิบบาท
<laughs> เพลงละห้าสิบบาท
โอ้แล้วแล้วมันพอค่านักดนตรีเลยครับ
แต่มัน มันก็ไม่พอหรอกแต่ว่าเรา
อยากจะ
เลิกเออใช่เราเราเลิกจากไอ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 ห้องอาหารแล้ว
อืม
เราก็มาเล่นเลยไง
อืม
อ่า พอเลิกจากห้องอาหารแล้วอะประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเราก็ตีรถมาเลย
อืม
อ่าก็มาอัดเสียงที่ห้องฉลองสตูดิโอเนี่ย
ครับ
อ่า แล้วก็โอ้โห
ก็เพลงนี้เพลงแรกถือว่าเป็นเพลงครูเลย
อ่าเพลงเพลงแรกแล้วก็ก็ก็มีนักร้องหลายคนตอนนั้นเขาก็ทำนักร้องหลายคน
ครับ
อ่า
อืม
แล้วตอนนี้มัน ก็เอาดนตรีห้องอาหารมาเล่นมันก็เล่นไม่เพราะอะเนาะโอ้โหมันก็เป็น
อืม
คือเหมือนก็ร้องผิดร้องถูกอ่ะ
อืมแต่ว่าถือว่าเป็นเพลงแรกเพลงครูของเรา
ครับ
สันติพิ
พี่กุลเงิน
พิกุลเงินเพลงอะไรนะครับ
เพลงหนุ่มนานอนหนาว
หนุ่มนานอนหนาวนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆนะครับ
อ่า อ่า
ที่มาที่ไปของการเรียบเรียงเสียงประสานนะฮะของอาจารย์แหลมทองบัวไทยอย่างที่บอกว่าคนเราต้องมีจุดเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นของการเป็นนักดนตรีก็เริ่มต้นจากเพลงของสันติพิกุลเงินหรือว่าพรสวรรค์ลูกพรหมครับนี่คือที่มาที่ไปเรื่องเล่าชาวเพลงกับอาจารย์แหลมทองบัวไทยนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แหลมทองบัวไทยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามติดตามรับชมนะครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
เรานั้น วันคนเจ้าชู้บ้านไกลจะคว้าเธอไปแนบขวัญ หนาวนี้เลยอย่างไรแก้วตา พี่จะหาเงินทองมามั่น ปีใหม่แล้วเราก็แต่งกันจะหนาวเท่าไรไม่หวั่นถ้าได้จอมขวัญมาแนบกอดนอน ดูผู้อื่นเขาวิวา ดูแล้วมันน่าอิจฉา หน้าตาก็ชื่นสดใส หากดูใจนานเรานั้นจะแก่เกินไป วันคนเจ้าชู้บ้านไกล จะคว้าเธอไปแนบขวัญ หนาวนี้เลยอย่างไรแก้วตา พี่จะหาเงินทองมามั่น ปีใหม่แล้วเราก็แต่งกันจะหนาวเท่าไรไม่หวั่นถ้าได้จอมขวัญมาแนบกอดนอน